ผมเข้าใจนะประเทศจีนไม่ใช่ดีนะไม่ใช่ว่าคุณมาคุยทุกวันนี้ผมไม่ได้คุยความดีความเลวเนาะ
ครับ
ผมคุยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าประเทศจีนไม่ได้ดีนะถ้าผมดีผมก็ย้ายไปอยู่แล้ว
ดีลเลอร์รถยนต์ เอ็ม จี เจ้าใหม่เปิดแล้ว
จริงดิ ไหน เล่าสิ
เอ็ม จี เชียงแสงเชียงใหม่ อยู่เส้นซูเปอร์ไฮเวย์ก่อนถึงไทยวัสดุ ตึกใหม่ ป้ายใหญ่มาก ที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายและบริการ ซ่อมไวไม่ต้องรอนาน มีจุดชาร์จรถไฟฟ้า เดินทางง่าย รถไม่ติด สนใจจองรถออนไลน์ได้ที่ Facebook เอ็ม จี เชียงแสงเชียงใหม่ เติมรอยยิ้มให้ทุกการขับขี่ เต็มที่ในทุกบริการ เอ็ม จี เชียงแสงเชียงใหม่
สวัสดีครับ DB ซัวเถาวันนี้ได้รับเกียรติจากกุยนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เราก็มาคุยกันหลายเรื่องหลายราวนะฮะวันนี้เรามาคุยในเรื่องที่ความอัดอั้นตันใจของเจกุย
ครับ
<laughs> เจกุยคงได้รับความกดดันมาเหมือนกันอยากจะคุยเรื่องที่เรียกว่าความใช้ไม่ได้นะครับความเหลวไหลความใช้ไม่ได้ของคอมมิวนิสต์จีน
ผมรู้สึกว่ามันเกินไปแล้ว
ใช่
มันเกินไปแล้ว
มันกด มันกดดันเราจนเราทนไม่ไหวแล้ว
นะครับ ครับ
แล้วผมก็เลยไม่รู้จะใช้ชื่อคลิปว่ายังไงผมก็ใช้คำว่าซีซัวเหลวไหลผมไม่อยากไปบอกว่าอำนาจนิยมเผด็จการพรรคคอมมิวนิสต์อะไรมันก็เป็นเรื่องของวิชาการเนาะเราพูดถึงความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยเขาเขาทนได้ยังไงครับโหอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ทนไม่ได้ก็ต้องทน
ทำไมทำกับผมเกินไปทำไมคุณต้องทำอย่างนี้เขาคงอัดอั้นตันใจนะฮะ
ก็ ก็คอมมิวนิสต์ทำแบบนี้
ถ้าเจกเป็นประชาชนคนคอมมิวนิสต์ที่เป็นอยู่ในประเทศจีนเนี่ยจะทำยังไง
โอ้แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะอะไร
ทำไม่ได้แล้ว
โอนสัญชาติก็ไม่ได้ คุณออกไม่ได้
แล้วแล้วถ้าเจกเป็นคนจีนเนี่ยเจกจะต่อต้านไหม
ต่อต้านก็ไม่ได้ เพราะคุณมีม็อบมีอะไรเขาก็สลายม็อบคุณ
อ่า อย่างนั้นเจกลองยกตัวอย่างให้ผมฟังดิว่าอะไรที่มันแย่แย่เหลวเหลวไหลไหลมา
อ่ะไม่ต้องอะไร เอาเรื่องเงินก็พอละ
ครับ
ชีวิตประจำวันมันต้องมีเงิน
ครับ
ไม่หนีไม่พ้นเงิน แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีว่าออนโอนพร้อมเพย์มีอะไรเหมือนเราหมด แล้วก็ดีกว่าด้วย แต่ถ้าโอนเงินเกินห้าหมื่นหยวน คุณต้องชี้แจงห้าหมื่นหยวนมันสองแสนกว่าบาทเองนะตรง
สองแสนห้านี่ก็ซื้อรถยังไม่ได้เลย
เออคุณต้องชี้แจงว่าคุณจะเอาไปทำอะไร
ว่าเจกเอาห้าหมื่นหยวนไปซื้อเฟอร์นิเจอร์
อ่าก็ต้องชี้แจงต้องบอกเขา
ชี้แจง
แล้วถ้าโอนเขาจะให้ถามว่าคุณอ่ะจะทำอะไรนะฮะ
โอนค่าเฟอร์นิเจอร์ต้องเขียนเข้าไป
อ่าโอนค่าเฟอร์นิเจอร์
เออ
ให้แปะตรงยืม ให้ใคร ทีนี้กลับมาเรื่องเงินเขาไม่มีอิสระเลยตอนนี้เบิกเงินก็ต้องถาม
อ่ะ
แล้วถ้าคุณจะเบิกเบิกเนี่ยเดี๋ยวนี้ห้าหมื่นต้องบอกก่อน
บอกใครอ่ะ
บอกแบงค์ว่าพรุ่งนี้ขอเบิกห้าหมื่น
ต้องโทรศัพท์ไปบอกก่อน
เออต้องโทรไปแจ้งก่อน
อ๋อ
หรือมีส่งแบบอันนี้เหมือนบ้านเราว่าเบิกเงินโดยไม่ต้องใช้บัตรอ่ะเหมือนกับส่งคิวเข้าไปว่าคุณจะเบิกห้าหมื่น
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดคุณไปที่แบงค์จริงแล้วบอกเงินสดจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
ไม่ไม่อนุญาตไม่อนุญาต
เขาบอกวันนี้เงินไม่พอ
เงินนิดเดียวนะสองแสนกว่า
ซึ่ง เขาจะเออสองแสนกว่าบาท
นิดเดียว
ซึ่งเขาเหมือนกับว่าหนึ่งก็จะควบคุมเงินเฟ้อสองเขาก็อยากให้คุณโอนผ่านบัญชี
อันนี้ล่าสุดแล้วเหรอล่าสุดแล้วเปล่า
ล่าสุดเลยครับ
เพิ่งออกมาเหรอ
ไม่กี่เดือนเนี้ย
โอ้โห
หลังปีใหม่เนี่ย
โล
นะครับแล้วคุณก็ต้องโอนผ่านโทรศัพท์โอนผ่านโทรศัพท์อย่างว่านะผมบอกให้ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นคือหลักฐานหมด
ผมก็ว่ามันมีอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เขาต้องการควบคุมเงินตราให้ยากขึ้น
อีกหน่อยถ้าเกิดอย่างที่ตรงเคยบอกว่ามีดิจิตอลหยวนอะไรเงี้ยพวกเนี้ยคุณดิ้นดิ้นไม่หลุดเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทุกคนก็กลัวเสียภาษีเพราะภาษีมูลค่าเพิ่มเขา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
บ้านเรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเรื่องอิสระเรื่องการเงินอ่ะผมว่ามันเป็นอยู่คู่ชีวิตเลย
อันนี้เป็นสิ่งน่ากลัวมาก
อ่าเป็นสิ่งน่ากลัวมากแล้วว่าทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยหาเงินแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
เราจะใช้เงินต้องชี้แจงผมจะไปใช้มันก็มีเรื่องส่วนตัวมีเรื่องที่แบบ
ที่ผมเข้าใจเขานะเข้าใจพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะ
อ่า อ่า
คือผมในแง่แตกต่างสมมติว่าผมเป็นผมไปเข้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนขอแก้ต่าง
ครับ
<laughs> เจ๊จะได้ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าอย่างเดียวเนาะ
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมีอำนาจล้นฟ้าตอนนี้เขาต้องการควบคุมเศรษฐี
ครับ ครับ
ไม่ให้แบบใช้เงินแบบอิสระเกินไป
ครับ
แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปคือคนที่เดือดร้อนคือคนมีเงินถูกปะ
ครับ
คนที่ไม่มีเงินเยอะก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่หรอกคนห้ามของสองแสนกว่าบาทเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นคนทั่วๆไปเขาก็คงไม่ได้โอนบ่อย
ใช่
เอ่ออันนี้ผมมองในแง่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอ่าชาวบ้านไม่ค่อยเดือดร้อนเอ่อฉะนั้นมองว่าคนรวยเท่านั้นที่เดือดร้อนเขาก็เลยไม่เดือดร้อน
ชาวบ้านทั่วไปก็ไม่มีครับ ครับ แล้วก็ผมคิดว่าเขาจะป้องกันเรื่องคอร์รัปชันด้วยใช่ไหมแปะตรงว่ามองมุมนี้
จริง ผมมองในแง่ของแง่ดีนะแต่ว่ามันจริงๆแล้วมันเดือดร้อนจริงอ่ะแต่ว่า
ครับ ครับ
พอไอ้พรรคคอมมิวนิสต์มันมีอำนาจอ่ะ
ครับ
มันก็เลยออกกฎอะไรที่บ้าๆบอๆมาโดยไม่สนใจประชาชนว่าเดือดร้อนแค่ไหนกูสนใจว่าผลงานกูได้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเพราะมันได้จริงนะคุณควบคุมได้หมดเลย
ครับ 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 ครับ
คุณขยับซ้ายขยับขวาก็ไม่ได้มันเหมือนโดนพันธนาการไว้นี่คือเหตุผลที่ที่อำนาจนิยมเนี่ยเขาต่อต้านกันเพราะว่าบางครั้งมันไม่คำนึงถึงประชาชนที่เดือดร้อน
ครับ
อันนี้ผมผม
คำนึงถึงอำนาจที่จะควบคุมนั่นเอง
ต้องการควบคุมอย่างเดียวแต่ว่าลืมไปว่าคุณควบคุมเยอะๆเนี่ยคนมันทนไม่ไหวอ่ะ
อ่า ครับแต่เขาก็ไม่กลัวเนี่ย
กลัวมันก็
คุณก็ประท้วงไม่ไม่ได้
<laughs> ความกดดันมันเหมือนไอน้ำอ่ะ
ค่อยๆเลย
มันระเบิดอ่ะ
ครับเมื่อ
ตอนมันระเบิดมันน่ากลัว
แล้วแปะตรงคิดดูนะไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องเดียวตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคนประเทศเขาเองเนี่ยจะกลับไปเนี่ยก็ยังลำบาก
เขาควบคุมการเดินทาง
ก็ไม่อยากให้เอาโรคกลับมาเขาอ้างงี้แต่ทีนี้คนที่ถือพาสปอร์ตจีนที่ไปอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้เขาก็ต้องกำกลับบ้านต้องไปหาลูกหาเมียหาญาติหาพี่น้องฉะนั้นคุณจะไม่ให้เขากลับก็ไม่ได้
อืมอืม อืม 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 อืม
เขาทำไงรู้ไหมแปะตรง
ทำไง
เขาไม่ต้องขอวีซ่านี่เขามีพาสปอร์ตจีนก็ต้องบินไปได้เขาก็หนึ่งกักตัวยี่สิบแปดวัน
อืมอืม นี่โดนทุกคนอ่ะ
ค่ากักตัวคุณต้องออกเอง
เป็นแสน
แสนวันละห้าพันเพราะอะไรเขาเนี่ยพอคุณลงเครื่องปุ๊บนะเขาจะมีรถมารับคุณเลยลงมาปุ๊บหนึ่งต่อหนึ่ง
ขังไปขัง <laughs> ไปขัง
หนึ่งต่อหนึ่งปั๊มตาให้หนึ่งต่อหนึ่ง
เออ
แล้วก็ส่งไปที่โรงแรมเลย
เออเออ
ไปขังแล้วก็กินข้าวก็ถึงเวลาเขาก็จะเรียกให้
<laughs> ติดคุกอ่ะ
คือไม่มีไปส่งให้ส่งหน้าห้องแล้วก็จะโทรบอกของมาแล้วคุณเปิดมาเอา
อันนี้คุกชัดๆอ่ะ
อ่าแล้วเขาจะตรวจเลยคุณจะกลับมาเนี่ยคุณมีเงินไหมแสนสี่วันละห้าพันเนี่ยมากักตัวพอไหม
ไม่มีเงินก็กลับไม่ได้ดิ
ไม่มีมันก็ไม่ต้องกลับ
ตายห่าละคนจนไม่ต้องทำอะไรละ
ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนจีนเอง
โอ้ยคนจนไม่ต้องกลับละ
อ่าและอีกอันหนึ่ง อะไรอีกรู้ไหมฮะแปะตรงค่าตั๋วเครื่องบินแพงมากเมื่อก่อนเนี่ยกรุงเทพคุนหมิงไปกลับ แปดพัน ถูกสุดหมื่นกว่า
อ่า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 ครับ
เดี๋ยวเนี่ยแสนห้า
ถ้าใครจะกลับได้
ก็กลับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงก็เข้าล็อกเขาไปเลยคือเขาจะบอกว่าไม่ให้กลับก็ไม่ได้เขาคือทำวิธีนี้
ขึ้นขึ้นราคาค่าตั๋ว
สำหรับ คนจีนเองผมไม่ไม่รู้นะ
โอ้ไม่ยุติธรรมเนาะกดขี่ข่มเหงเนาะ
และอีกเรื่องหนึ่งทำไมเขาขึ้นได้เพราะหนึ่งตอนนี้อย่างการบินไทยอะไรก็ไม่บินจีนหมดแล้ว
ไม่มีใครบินเลย
เออพวก low cost ก็ไม่บิน
อืม
ฉะนั้นก็มีแต่สายการบินจีนฉะนั้นสายการบินจีนบินออกรับคนกลับเขาเรียกตามสบายเลย
อืม เท่าไหร่ก็ต้องนั่งแล้ว
เท่าไหร่ก็นั่งนั่งถ้าคุณจำเป็นนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายจริงผมว่ามันต้องแก้ไขนะถ้าอย่างนั้นมันทนไม่ไหว
ผมว่าเขาปล่อยไปอย่างนี้ได้ไงไม่รู้นะ
ก็มันเป็นมันเป็นระบบอะระบบที่เขาเรียกว่าความกดดันมาจากข้างบนอะข้างบนก็สั่งมาเลยกดเหล็กเหล็กกดเหล็กแล้วก็กดเหล็กไม่มีไม่มี
อ่า ครับ
feedback มาว่าคนเดือดร้อนแค่ไหนมันมีข้อเสียของระบบคอมมิวนิสต์นี่เหมือนกันนะคือมันมีแต่ top down อะแล้วก็คนข้างล่างต่อต้านไม่ได้แก้ไขไม่ได้เรียกร้องไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อเสีย
ครับ ผมคิดไม่ตกนะแปะตรงว่าเขาจะทำอย่างนี้เพื่ออะไรผมเคยคิดนะว่า
อืม เอาผมคิดตกผมขออนุญาตต่อต้านเจกเพราะว่าจะได้เป็นพรรคคอมมิวนิสต์
อ๋อ
<laughs> ผมบอกว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไรอันที่หนึ่งมันเป็นนิสัยแล้วคือมันเป็นระบบที่สืบทอดมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ อ่า
สองคนจีนทนได้ถ้าคนจีนทนไม่ได้ก็ลุยกันสิ
อย่างนี้พรรคคอมมิวนิสต์จะถูกล้มไหม
มีโอกาสคือมันเป็นเรื่องถ้าคนเราเริ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสรีภาพตัวเองไม่มีโอกาสทำอะไรเลยต้องโดนกดขี่ข่มเหงตลอดเวลามันอยู่ในใจครับเพราะอยู่
ครับ ครับ มันต้องลุกฮือสักวันหนึ่ง
สักวันหนึ่งพอมีพลังพอเนี่ยมันจะต่อต้านวันนี้ก็ต่อต้านอยู่ในบางกลุ่มเนี่ยพอมันต่อต้านหนักๆปุ๊บเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์ถ้าไม่เปลี่ยนเขาจะล่ม
ครับ ก็จะล่มสลาย
จะล่มผมฟังจริงแล้วผม
ครับ
get เลยพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้ผิดแต่เขาทำเป็นนิสัยแล้วเขาคิดว่าทำได้เขาก็ทำแต่วันไหนถ้าเขาคิดว่าทำไม่ได้เขาก็ต้องคลายกฎเหล็กไม่เขาก็ตายคือมันการต่อสู้ต่อสู้กันอ่ะ
ครับ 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 ครับ
ในโลกมีการต่อสู้ตลอดเวลาคือคนเสียก็ต่อสู้ไง
ครับ
คนได้ก็ไม่ต่อสู้ไงตอนนี้พรรคคอมมิวนิสต์ได้อยู่หนึ่งได้ผลงานเนาะเพราะข้าราชการก็ต้องทำผลงานเนาะ
ครับ ครับ
เราก็โทษเขาไม่ได้สถานการณ์ก็บังคับเนาะคุณต้องการความเจริญเศรษฐกิจขนาดนี้คุณต้องการไม่ให้โควิดระบาดคุณต้องการสิ่งดีๆคุณต้องเสียสละสิ่งไม่ดีสิ่งนั้นเสียสละบางอย่างคราวนี้ถ้าเสียสละเสียไปเสียสละไม่ยอมไม่ยอมก็ระเบิดเป็นสงครามไงครับ
ครับ ครับ
มนุษย์มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
แล้วแต่ตรงนะยังไม่หมดแต่ตรงคนจีนเองออกมาต่างประเทศไม่ได้
อันนี้ยิ่งหนักเลย
คนจีนตอนนี้โทรมาบอกเนี่ยผมไปทำพาสปอร์ตไม่ได้ผมเอาทำไมอ่ะเขาบอกก็รัฐบาลไม่ให้ทำพาสปอร์ตเพราะ
นี่เขาเขาเพราะอะไรให้ทำเพราะอะไร
เขาบอกไม่ให้ออกจะออกไปเอาเชื้อโรคกลับมาหรอ
ไม่อยาก ไม่อยากให้มีการระบาดของโรคเลยกักกันไม่ให้คนเข้า
ครับ ครับไม่ให้คนเข้าออกแต่ผมมองนะไม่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 ออกไม่ออกแล้วนะคนที่มีพาสปอร์ตอยู่แล้วถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจหรือราชการต้องไปฝากเขาไว้ที่ฝ่ายบุคคล
อันนั้นไม่ต้องออกเลยเหมือนกันนะ
อ่า
ไม่ไม่ต้องออก
คุณจะออกก็ได้คุณก็ต้องมาทำเรื่องขออนุมัติ
อ้าวมันจะไปใครอนุมัติ
ก็ไม่มีใครอนุมัติก็อดอีกแล้วบางคนเนี่ยโทรมาแล้วเนี่ยผมได้วีซ่าไทยแล้วนะมีช่วงที่ว่าไทยเปิดละให้จีนเข้าได้
ครับ ตอนนี้เปิดละ
ผมได้วีซ่าไทยแล้วนะเขาไปถึงสนามบินไม่ให้ออก
เพราะอะไร
คุณวีซ่าแล้วเขาบอกมีวีซ่าแล้วคุณจะออกไปทำไม
มีธุระ
ไม่เอาไม่ได้ธุระต้องชี้แจง
ธุระก็การค้าไง
เออไม่ได้การค้าก็โทรศัพท์ได้
ทางนี้ก็จดหมายมาเลยเชิญไปดูงานเชิญไปเยี่ยมกิจการ
นั่นเขาก็ไม่ให้
อันนี้ก็ความเลวร้าย
แล้วไปถึงเนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินก็ไม่ให้ออกนะ
ไม่ออกก็ออกไม่ได้
เออออกไม่ได้แต่มีบางคนที่หนักจริงๆใต้โต๊ะแล้วออกมาได้
คือเขาอาจจะต้องมีความจำเป็นจริงๆอ่ะ
แต่ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
เออตรงแบบนี้ผมว่าไม่นานนะ
คือคือผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่ามันเป็นความกดดันอย่างหนึ่งของข้าราชการจีนเนาะที่โดนคำสั่งกฎเหล็กมาเนาะ
ครับ ครับ
เขาต้องเปลี่ยนกฎเหล็กให้มันเป็นกฎอ่อนบ้างไม่งั้นคนมันจะทนไม่ไหวเพราะคนในนี้มีตังค์แล้ว
ครับ
ไม่ใช่คนจนถ้าคนจนเขายอมอดทนเนาะแต่ในคนมันมีตังค์มันอยากได้อิสรภาพแล้วไงคนที่มีตังค์ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยกูจะหาตังค์มาทำไมวะ
ครับ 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 อ่า
อิสรภาพกูยังไม่มีเลย
ไปเที่ยว
เออกูอยากไปไหนก็ไปไม่ได้
อ่า
จะมีตังค์ไปทำอะไรวะอันนี้ความกดดันตรงนี้สีจิ้นผิงเนี่ยไม่ไหวหรอกผมเขาคิดว่าเขาเขาว่าวันหนึ่งเขาก็ทนไม่ไหวหรอกเพราะว่าอะไรคนรอบข้างเขาเป็นอย่างนี้หมดไง
ครับ ครับ
เขาก็ต้องสักวันหนึ่งมันก็ต้องระเบิดไง
แล้วผมมองว่าใช่ไหมว่าเขากลัวเขาออกมาใช้จ่าย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ผมก็ว่าไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
นะครับกฎอย่างเงี้ยผมรับไม่ได้
ผมว่าเป็นกฎ ผมเข้าใจเจกคือว่าตอนนี้มันเป็นระบบทหารไงระบบวินัยไง
ครับ
คือเขาคิดว่าการสั่งการเนี่ยมันต้องทำให้ได้มันต้องทำให้ได้
ฮะ
มันเป็นกฎคำนี้มันทำให้ทำให้ประเทศจีนมีทุกวันนี้ก็เพราะคำนี้ด้วยแต่ว่าถึงเวลาเมื่อไหร่มันก็ต้องผ่อนถ้าคุณไม่ผ่อนปุ๊บคนก็จะลุกฮือเจกแน่ยังทนไม่ไหวเลยแล้วคนเมืองจีนไม่แยกกับเจกเหรอ
ครับ ครับ แต่แต่อีกเรื่องหนึ่งนะกฎแบบนี้เนี่ยผมมองว่าผมมองอีกมุมหนึ่งนะว่ายิ่งกฎอันไหนที่ระเบียบเคร่งครัดมากโอกาสคอร์รัปชันยิ่งมากตรงมองไหม
โอ้สุดยอด
เหมือนกับเขาตั้งกฎแบบนี้ผมมองว่ายิ่งสร้างให้การคอร์รัปชันมาก
เออจริงเป็นธรรมชาติของมันแหละอะไรที่มันเป็นกฎเหล็กมันก็มีการหลีกเลี่ยงพอหลีกเลี่ยงก็ต้องจ่ายตังค์พอจ่ายตังค์ก็ต้องมีคอร์รัปชัน
ครับ จ่ายตังค์หาเส้นหาสาย
จีนก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็เป็นหลักการที่ปัญหาไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ตราบใดที่ตราบใดที่โลกมันยังเป็นคนอยู่มันก็ต้องมีปัญหาแต่ผมเห็นด้วยก็คือว่ามันเป็นกฎที่ต้องแก้
ครับ ครับ
อันนี้ใครจะเป็นคนบอกเขาล่ะว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องแก้แล้วนะอันนี้แหละมันเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบประชาธิปไตยมีข้อดีตรงนี้แหละประชาธิปไตยมีข้อดีคือว่าถ้ามันมีอะไรที่มันไม่เหมาะสมประชาชนสามารถที่จะร้องเรียนหรือว่าแก้ไขได้ด้วยประชาชน
ครับ ครับ ครับ
แต่ประเทศจีนมันเป็นอำนาจนิยมมันเป็นเผด็จการเนี่ย
เผด็จการ
มันเลยยาก
ครับ
ถ้าสีจิ้นผิงไม่ปล่อยแต่ผมคิดว่าเขาฉลาดพอนะเริ่มปล่อยเพราะว่าเหตุผลก็คือว่าเขาไม่ใช่ไม่รู้อ่ะผมว่า
ครับ
เขารู้นะยังรู้เลย แล้วใครๆก็รู้ผมก็รู้แต่ว่าบางทีบางครั้งการขยับเขยื้อนองคาพยพใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยากจะทำก็ทำนะมันจะต้องแก้ที่ระบบแก้ที่คนแก้ที่หลายๆอย่างถึงเวลามันต้องเปลี่ยนแต่ตอนนี้ผมมองว่าสีจิ้นผิงก็คงรู้แล้วล่ะหรือว่าราชการจีนก็คงมันต้องมีคนโอ้โหก้นด่าตลอดเวลาแล้วมันก็ต้องมีคนไปร้องเรียนอะไรด้วยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าถึงเวลามันก็ต้องแก้ เจกคิดว่าถ้าเป็นเจกเจกจะทำยังไง
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ใช่ถ้าเจกเป็นข้าราชการเจกเป็นเอ่อสมมติว่าเจกเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์คนหนึ่งที่รับรู้ปัญหาแล้วเจกคงไม่นั่งเฉยใช่ไหมเจกก็คงต้องเฮ้ยคุณรู้เปล่าประชาชนมีปัญหาก็ต้องมีการรายงานมีการประชุมกันมีการพูดคุยกันเนาะแล้วต้องหาทางแก้ไขเนาะถ้าคุณเป็นข้าราชการคุณไม่รู้ปัญหาแล้วคุณไม่แก้ไขคุณก็ผิดเหมือนกันเนาะ
ใช่ ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมยกให้เจกเป็นอันนี้เลยสีจิ้นผิงถ้าเจกได้รับทราบทราบพวกนี้แล้วเจกจะทำยังไง
ผมว่าผมก็ต้องปล่อย
ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ
ไม่ปล่อยว่าเออต้องให้คนออกมาบางส่วนอาจจะ
อ๋อผ่อนคลาย
ผ่อนคลายไม่งั้นเดี๋ยวมันล่มสลายได้
ผมคิดว่าเขาคงจะคิดละผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมากไปละ
ครับ
ขนาดผมอยู่นอกประเทศนะเฮ้ยคุณกดดันประเทศคุณจะล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้คุณจะล็อกดาวน์เซินเจิ้นผมก็โทรไปคุยคนจีนมันก่อนนะเขาบอกว่ามีการล็อกดาวน์ที่เซินเจิ้นนี่นะเดือดร้อนมากเลยอ่ะเพราะมันทำงานไม่ได้แล้วคนมันคนป่วยแค่
ครับ ครับ ใช่ ใช่
สามสี่ พันคนเนี่ยเฮ้ยประเทศอื่นเขาเป็นแสนอ่ะเขายังไม่ล็อกเลยคุณจะบ้าบอคอแตกไปถึงไหนแล้วมันล็อกไปล็อกไปมันไม่มีที่สิ้นสุดไม่จบ
ครับ ครับ
เขาต้องการจบ
เป็นไปได้ไหมตรงเขาห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายพวกมารักษาโรคโควิดเนี่ย
เฮ้ยจริงๆแล้วนะค่าค่าใช้จ่ายรักษาโรคโควิดมันไม่ได้แพง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์โลกเนี่ยก็รู้อยู่อย่างเช่นว่าการรักษาโรคเนี่ยนะมันมีหลากหลายวิธีแล้วมันมีการผลิตยามาหลากหลายมากแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้มันไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้แล้วนะมันมียารักษามาดีแล้วนะแล้วคนจีนผมก็ว่าวิจัยกันมาเยอะแล้วนะแต่ผมเขาว่าผมคิดว่าเขารอเวลาอีกสักจังหวะหนึ่งผมว่าไม่นานเพราะว่าเขาถ้าเขาปล่อยเขาก็รู้เนี่ยผมยังรู้อย่างยังรู้เลย
ครับ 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 ครับ
เฮ้ยคุณล็อกดาวน์นี่มันล็อกดาวน์มันไม่มีที่สุดอ่ะเป็นไปไม่ได้นั้นผมคิดว่าเขารออีกสักจังหวะไม่เกินสองสามเดือนเนี่ยเขาต้องปล่อย
ครับ แต่ตรงมองแค่ไม่เกินสองสามเดือนหรอกผมมองว่าเป็นปีนะ
แน่นอน อ่าผมให้สามเดือนเดี๋ยวสามเดือนเรากลับมาคุยกันใหม่
โอเค ครับได้ครับ
สามเดือนเนี่ยสีจิ้นผิงต้องปล่อยปล่อยด้วยวิธีไหนเขาต้องไปเขากำลังคิดอยู่
ครับ อ่า
เพราะหลังจากโอลิมปิกฤดูหนาวแล้วเนี่ยเดือนกุมภาใช่ไหมผมคิดว่าในสามเดือนหลังจากโอลิมปิกฤดูหนาวเขาต้องปล่อยเพราะว่าหลังจากโอลิมปิกปุ๊บเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความกดดันละนี่สามเดือนเนี่ยแผนมันต้องวางเนาะคนต้องเตรียมเนาะยาต้องรักษาเนาะพอยาพร้อมระบบพร้อมเขาค่อยๆปล่อยฉะนั้นอีกสามเดือนเขาค่อยๆปล่อยพอสิ้นปีปุ๊บปล่อยหมด
ครับ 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 อ๋อ
ผมมองมองเกณฑ์อย่างเงี้ยมันก็เหมือนเกณฑ์ที่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ
ครับ
คือประเทศอื่นเขาปล่อยหมดแล้วประเทศจีนจะล็อกประเทศเดียวเหรอเป็นไปได้ยังไงคุณไม่ใช่มันซุปเปอร์แมนคุณก็ปล่อยให้มันลามไปเลยโอไมครอนอ่ะแล้วก็คนก็ต้องเสียชีวิตบ้างมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่มีทางหลีกเลี่ยงอ่ะคุณจะล็อกล็อกก็ไม่ใช่ว่าล็อกได้ไงถ้าล็อกได้ก็ล็อกไปดิล็อกได้นี่คนตายมากกว่านะเพราะว่าคนตายเพราะเศรษฐกิจอ่ะ
ครับ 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 ใช่
อืมมันมากกว่านะแล้วอีกอย่างคือคุณมียารักษาแล้วเนี่ยคุณสามารถรักษาได้ปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเขาติดติดแล้วก็รักษาตอนนี้พูดตรงๆเมืองไทยก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเลยแย่มากมันผมว่าปีนี้ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุดแล้วแล้วพอแย่สุดปุ๊บเนี่ยสงกรานต์นี่ติดวันละแสนสมมตินะ
ครับ เขาบอกกัน
เอ่อ
สงกรานต์นี้วันละแสนแน่นอน
เอ่อหลังจากสงกรานต์เนี่ยมันจะจีนก็ต้องยอม <laughs> ก็เหมือนอินเดีย
ครับ
อินเดียไม่ต้องทำอะไรเลยติดไปเลยสิบล้าน
อ่
ตอนนี้เป็นยังไงอินเดียไม่มีแล้วทำไมจีนจะทำไม่ได้
ครับ
เออต้องแล้วจีนพร้อมกว่าหนึ่งจีนมีโรงพยาบาลจีนมียาจีนฉีดวัคซีนหมดแล้ว
ครับ
ผมว่าเขารอจังหวะคือเขาฉลาดพอผมว่าจีนมีทิ้ง think tank ผมเข้าใจอย่างหนึ่งนะจีนมี think tank นะเขาต้องดู timing อะไรที่สูญเสียน้อยที่สุดมันเหมือนคนคิดอ่ะ
ครับ
เหมือนการคำนวณอ่ะเวลาที่สูญเสียน้อยที่สุดเขารอเวลาให้สูญเสียน้อยที่สุดเขาเดินเรื่องนะจบนี่คือสิ่งดีของอำนาจนิยมนะ
ครับ
คุณสามารถรอได้จนถึงจังหวะเหมาะสมที่สุดแล้วคุณก็พอพอเลย
ค่อยปล่อยโพโพโพ
แล้ว ผลประโยชน์สูงสุดตกกับประชาชน
ครับ
ไม่ใช่เขาชั่วนะเด็กเขาโอ้โหเด็กฟังดูสินู่นปิดนี่มันไม่ถึงเวลาไงคุณต้องอดทนรอจนถึงถึงเวลาปุ๊บทุกอย่างจะดีเองนี่คือคนเก่งถ้าปล่อยปละละเลยเละเทะไปช่างแม่งเลยเดี๋ยวก็ไปเหมือนอินเดียมันก็ได้แต่บังเอิญจีนมีมีมีดมีดาบไงโชะเดียวมันแม่นไง
ครับ ครับ ทุกอย่างพร้อม ครับ ครับ ครับ
คือเจกลองคิดดูเวลาฟันดาบเนี่ยคุณต้องฟันให้ขาดทีเดียวนี่คือสิ่งข้อดีของระบบอำนาจนิยมไงเขาเลยใช้ดาบนั้นดาบเดียวฟันให้โชงไงเขาเลยรอรอเลงให้แม่นไงผมคิดว่าอย่างนี้ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าเด็กลองมีไอเดียอื่นไหมถ้าคิดว่ามันมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงถ้าถ้าสมมติว่าเด็กปล่อยไปเลยคนจีนออกไปคนไทยคนต่างประเทศเข้ามามันจะดีกว่าไหมหรือว่าจะรอหรือว่าจะทำไงดี
ครับ เป็นผมผมว่าปล่อยไปเลยดีกว่าจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเพราะมีคนออกไปก็ไปกินไปอยู่มีคนกลับมาก็ซื้อของมา
อืม อ่า ถูกคนคิดอย่างนั้นว่าถูกมันอาจจะมีเหตุผลมากกว่านั้นก็คือเราก็ยังคิดได้เลยว่าทำไมไม่ปล่อยไปเลยวะแล้วทำไมคนที่นั่นคิดไม่เป็นเหรอก็คิดที่คิดเป็นนะแล้วก็มีคนกลุ่มใหญ่เลยที่คิดอย่างเก่งนะ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วพอไปเข้าที่ประชุมคุยกันกรรมการเยอะๆเนี่ยทำไมคนยังต่อต้านไม่ให้เปิดอ่ะแปลว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่ที่คนกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยรอก่อนรอก่อนอย่างที่ที่ที่สมัยก่อนที่อู่ฮั่นระบาดเนี่ยแล้วมีการสร้างโรงพยาบาลฉุกเฉินด้วยความรวดเร็ว
ใช่ ครับ
ก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะเขาจะสามารถควบคุมการระบาดได้นะ
ครับ
แต่เขาทำสำเร็จนะเพราะมันต้องใช้ความอดทนบางอย่างเหมือนกันความเสียสละบางอย่างตอนนี้ก็เหมือนกันต้องเสียสละบางอย่างเนาะผมเชื่อว่ามีคนฉลาดเยอะที่คิดว่าเฮ้ยคุณต้องอดอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะถ้าตอนนี้คุณเอาสบายไว้ก่อนเนี่ยมันความเสียหายจะมากเลยอ่ะเขาบอกว่าการปล่อยตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคนตายเป็นแสนเหมือนอเมริกันเขาบอกว่างั้นขอเวลาอีกนิดนึงให้คนตายเหลือสักหมื่นได้ไหมมันมีหมื่นแน่ๆนะเจกมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณปล่อยแล้วมันจะไม่มีคนตายอ่ะเมืองไทยตอนนี้ตายวันละแปดสิบถ้าเทียบสเกลเนาะเออถ้าเป็นเมืองจีนอ่ายี่สิบเท่าคูณเข้าไปวันละพันหก
ครับ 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 ครับ
พันหกสามเดือนมันเป็นแสนนะก็เลยคิดว่ามันก็คงเป็นโจทย์ยากมากตอบไม่ได้แล้วมันมีประเด็นไหนไหมที่เจกที่ว่าคิดว่าคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเนี่ยเขาใช้อำนาจเกินขีดเกินขีดไปนอกจากที่เรื่องวีซ่าเรื่องอะไรแล้ว
ครับ เรื่องเงินเรื่องวีซ่าเรื่องการให้เข้าออกตรงนี้ก็แย่แล้วนะ
เป็นโจทย์ที่ทำให้มีความปั่นป่วนเนาะ
ครับ
อันนี้เราพูดถึงแค่เหตุมาจากโควิดหรือเปล่าอ๋อ
เป็นการฉวยโอกาส
ฉวยโอกาส
ของโควิด
คือผมไม่ใช่อวยจีนเนาะแล้วไม่อวยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนาะแต่ผมพยายามแก้ต่างให้เขาว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะที่เขาจะมานั่งกดดันคนคนประเทศเขาเองโดยให้คนเดือดร้อนถ้ามันไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้คุณค่าอะไร
ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นความเคยชินของเขาที่ใช้อำนาจ
จนเคยชิน
จนเคยชินอันนี้อาจจะต้องแก้
ผมก็หวังว่าให้เขารีบแก้นะไม่งั้นเนี่ย
ต้องรีบแก้
ผมว่าเขาเขาแย่เหมือนกัน
เขาก็จะแย่
ครับ
สีจิ้นผิงไม่ได้เป็นเทวดาครับสีจิ้นผิงเป็นคนธรรมดาแล้วสีจิ้นผิงก็คงคิดว่าเขาก็อยากอยู่นานเนาะแล้วเขาทำไม่ดีคนไม่ชอบคนเกลียดขี้หน้าเนี่ยก็มีจะพยายามคนล้มเขาอะตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นคุมได้ทั้งหมดเนาะเขามีคนต่อต้านเขาเยอะๆเยอะๆ
ครับ ครับ ใช่
เขาก็ไม่มีความสุขเนาะเขาก็อยากให้มีคนมีเขาไม่ใช่คนที่แบบว่าทำเพื่อเงินไงเออถ้าทำเพื่อเงินเราว่าไปอย่างเขาทำเพราะมันจำเป็นอะแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดกับเจกเลยว่าที่เขาทำเนี่ยมันก็เกิดความคือว่าเคยชินการใช้อำนาจต้องลดอีโก้ความเคยชินใช้อำนาจออกมาให้ได้ก่อนไม่เออลดไม่ได้ก่อนไม่งั้นเขาจะอะไรกูไม่รู้กูเอาอำนาจไว้ก่อนเฮ้ยบางทีอำนาจมากเกินไปนี่คนเกลียดนะ
ลดออกมาบีบออกมา ครับ เรียกว่าอำนาจ
เออเออบ้าอำนาจแล้วบางทีบางมีวิธีแก้ปัญหาอื่นๆนะอาจจะดีกว่านะ
ครับ
มองทางทางอื่นบ้างนอกจากเรื่องเรื่องการเข้าออกแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องมากมายที่อาจเราอาจจะไม่รู้เนาะผมว่าเป็นถ้าเป็นคนจีนนี่เขาคงกดดันมหาศาลเลย
ครับ ครับกดดันมาก
มหาศาลผมเข้าใจนะประเทศจีนไม่ใช่ดีนะไม่ใช่ว่าคุณมาคุยทุกวันนี้ผมไม่ได้คุยความดีความเลวเนาะ
ครับ
ผมคุยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าประเทศจีนไม่ได้ดีนะถ้าผมดีผมก็ย้ายไปอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> ประเทศไทยดีกว่าไทยดีเยอะ
แต่ แต่นี่มีแต่คนจะย้ายออก เพียงแต่ว่าเขาไม่มีอำนาจไม่มี
ใช่ คนจีนอยากจะย้ายออกมาต่างประเทศเยอะแยะผมเห็นเชียงใหม่มีแต่คนจีนมาอยู่เพราะประเทศไทยดีกว่าแต่มันก็มีข้อดีของมันข้อเลวของมันเนาะ
ครับ ครับ ครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย
เออคุณเออ มันหาเงินง่ายกว่าประเทศไทยนะประเทศจีนนะแต่ว่ามันก็มีความกดดันสูงมีอะไรเยอะเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณต้องต้องชั่งน้ำหนักไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยชีวิตนี้โอ้แต่จีนรักจีนผมก็ไม่ได้รักจีนมากกว่าประเทศไทยแน่นอน
ครับ ครับ
ผมรักประเทศไทยเยอะแต่ว่าเราคลิปจีนแล้วก็คุยเรื่องจีนเท่านั้นเอง
ครับ ครับใช่ครับ
ดังนั้นสิ่งที่สิ่งที่เจกยังติดใจอยู่ที่ความเหลวไหลของจีนมีอะไรเจก
ก็มีพวกซื้อสินค้าแล้วโกงแล้วก็ไม่ให้ของตามตัวอย่างจ่ายมัดจำแล้วขึ้นราคา
โกง เออ เอ่อ
เนี่ย
อันนี้ความชั่วร้ายเรื่องการค้า
แล้วแล้วอีกเรื่องหนึ่ง เออตัวเขาเองก็คิดว่าไม่เป็นไรมีหมูวิ่งมาชนบางตออยู่เรื่อยแต่ผมว่าอนาคตเขาแย่นะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมก็เจอการค้าแบบเล่ห์เหลี่ยม
ครับ
และเล่ห์เหลี่ยมแบบไม่ไม่ละอายใจ
ครับ
และเล่ห์เหลี่ยมแบบทุกวงการ
แล้วถือว่าเขาได้เปรียบเขาถือมัดจำไม่เอาก็ยึดมัดจำสิ
อันนี้คือสิ่งที่ผมก็ยังคิดนะเรื่องผมก็เจอบ่อยๆนะไอ้เรื่องมัดจำแล้วก็มัดจำแล้วก็อะไรอะหักด้ามพร้าด้วยเข่าที่บอกเนี่ยคุณไม่เอาคุณก็ยึดมัดจำเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่พูดให้คนที่เขาอยากจะค้าขายกับจีนเนาะผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนวิสัยวิธีใหม่อันนี้ผมค้าจีนนี่ผมเลิกมัดผมเคยเจออย่างเจ๊กเคยเจอเหมือนเรื่องมัดจำเนี่ยคุณเปลี่ยนวิธีมัดจำใหม่มันต้องเปลี่ยนวิธีมันต้องเป็น
ครับ ครับ ครับ
แอล ซี
อ๋อ
เออมันต้องเป็น
ครับ
แอล ซี ก็คือหมายว่าคุณสามารถเอาเงินมัดจำคืนได้ถ้าเขาผิดสัญญา
ครับ
เออไม่ใช่มัดจำเงินสดให้เขาใช่ไหมอย่างนี้เสียเปรียบก็มีวิธีของเขาอยู่หรือว่ามีการมัดจำแบบให้คนกลางไม่ได้ให้เขาให้คนกลางถ้าคุณเชื่อคนกลางอย่างอย่างวิธีของเดี๋ยวนี้ออนไลน์เนาะอย่างอาลีบาบาที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็คือว่าเขาเป็นคนกลาง
ครับ ครับ อ่าเขาเป็นคนกลาง
อ่า
จ่ายแล้วอยู่กับเขาก่อน
อ่า
รับส่งมอบของแล้วค่อยตัด
ได้แรงเงินอันนี้ทำให้ประสบความสำเร็จฉะนั้นต่อไปค้าขายเนี่ยผมบอกให้ท่านทุกท่านเลยนะค้าขายกับจีนอย่ามัดจำเอาสินค้ามาเอาเงินไปเออถ้าคุณทำไม่ได้คุณอย่าเสี่ยงเพราะว่าถ้าคุณมัดจำเมื่อไหร่นะคุณเสียเปรียบแล้วแต่ว่าสินค้าบางอย่างมันไม่ทำไม่ได้เนาะหาคนกลางแล้วคนกลางอย่างที่เจ๊เคยเจอก็คนกลางเบี้ยวอีกนะ
ครับ ครับ คนกลางคนกลางไปเอ็กเซของแล้วเบี้ยวอีก
เบี้ยวอีกนะอันนี้อันนี้ก็มันซับซ้อนเข้าไปอีกนะ
ครับ
ฉะนั้นการค้าเนี่ยผมก็เลยว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จหรอก
ต้องอยู่ที่ประสบการณ์
อยู่ที่ประสบการณ์ล่ะผมก็เลยบอกว่าถ้าจะค้ากับเมืองจีนเนี่ยนะคุณอย่าหวังความซื่อสัตย์
ครับ ครับ
คุณอย่าอย่าเชื่อใจคนจงเชื่อใจตัวเลขจงเชื่อใจสถิติ
ครับ ครับ
และมีความเสี่ยงทุกทุกหัวระแหงเนาะ
ครับ
อย่ามั่นใจคุณอยากจะค้าคุณต้องรับความเสี่ยงถ้าดีที่สุดผมแนะนำอย่างหนึ่งถ้าใครค้ากันนะไม่มั่นใจอย่าค้า
ครับ
อย่าโลภ เอาไปไปมาก็อย่าโลภ
ครับ ครับ
สบายใจเมื่อไหร่ก็ค่อยค้าถ้าไม่สบายใจอย่าค้าคบกันก็ดูหน้าไม่ได้ต้องคบกันนานๆศึกษากันไปก่อนผมก็โดนเจ๊งมาเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เจ๊งธรรมชาติผมเรียนรู้โอ้ผมเรียนรู้เลยครับประสบการณ์ชีวิตมันบอกว่าต้องเชื่อใจอย่างเดียวครับเพราะไม่มีถ้าเขาตั้งใจจะโกงคุณนะคุณไม่มีทางหนีจริงไหมแจ็คถ้าเขาจะบอกว่าเขาวางแผนเรียบร้อยจะให้คุณเสียนะคุณไม่มีทาง
ครับ ครับ เสียค่าประสบการณ์มาเยอะ ครับ แต่ขุดหลุมไว้อะคุณยังไงก็ตก
บนแน่นอนถ้าคุณไม่เชื่อใจเขาอย่าค้าไม่ใช่บอกว่าให้มัดจำแล้วไม่มั่นมั่นใจจำต้องเชื่อใจก่อน
ครับ ครับ
ถ้าไม่เชื่อใจไม่ต้องมัดจำเอาสดๆไม่ต้องไปดูด้วยตาตัวเองพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ว่ามันของดีจริง
ครับ ครับ
คุณพิสูจน์ให้ตายถ้าเขาจะโกงคุณคุณก็พิสูจน์ไม่ได้หรอก
ครับ
ผมก็เจอมาแล้วแต่ผมบอกว่าถ้าไม่ได้เปรียบอย่าค้า
ครับ
เอาหลักการตั้งเรื่องต้นข้อหนึ่งเลยเนาะคุณได้เปรียบคุณควรค้าถ้าคุณเสียเปรียบคุณอย่าค้า
อ่า ครับ อย่าค้าเงินเงินอยู่ตายจริงคือใครถือเงิน
จบ ใช่ให้ถือเงิน
เขาเขาบอกเลยใครถือเงิน
ใช่ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าที่ผมค้าคนจีนที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะถ้าผมรู้สึกเสียผมเสียเปรียบปุ๊บผมไม่ทำใจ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 นิ่งๆอย่าโลภ
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณทำดีนะยังไงเขาก็มาหาคุณถ้ามีคุณมีของดีอยู่ในมือนะเขามาหาคุณแต่ถ้าคุณไม่มีของดีปุ๊บเนี่ยคุณก็จะใจคุณจะไม่นิ่งละคุณก็จะบอกเฮ้ยจะโดนเขานู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นคุณจะคุณจะเจ๊งผมก็เจ๊งมาแล้ว
ครับ ครับ
ดังนั้นผมก็สอนคนว่าเด็กรุ่นใหม่เนาะต้องมีของดี
อืม
ค่อยไปถ้าคุณไม่มีของดีอย่าไป
ต้องมีความแน่
แน่เออของแน่จริง
ตัวจริงคุณภาพดูได้จริง
ชัวร์จริง เออแล้วก็ทดลองทีละเล็กๆเล็กๆสิบบาทดี
ครับ ค่อยๆโตครับ
ยี่สิบบาทดีมันไม่สูญเสียหรอกเพราะว่ามันสูญเสียเล็ก
ครับ
แต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยกูอยากได้รวยเร็วๆเอาร้อยเลยมันเจ๊งเลยครับ
ครับ ไปเลย
ไปเลยครับฉะนั้นวิธีพวกนี้เนี่ยผมอยากให้คนรุ่นใหม่มีโอกาสได้เรียนได้สอนเนาะการสอนคนในการทำการค้านี่นะผมว่ามันเป็นวิชาที่แบบพ่อต้องสอนลูกอะไม่มีสอนในโรงเรียน
ครับ ฮะ สอนจากประสบการณ์
<laughs> ผม ผมทุกวันนี้ผมก็สอนลูกอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยเสียเล็กเสียไปแต่อย่าเสียใหญ่เสียเล็กดีเพราะว่าจะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มากความมั่นใจเนาะแล้วมันจะทำให้เราทำงานใหญ่ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนบางคนบอกโอ้โหโลภมากเว้ยกูจะรวยตั้งแต่เด็กไม่รอด ผมก็เลยบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ก็สอดแทรกเข้าไปเนาะเจก็คงมีประสบการณ์เรื่องคนจีนที่เขาเรียกอะไรฉ้อฉล
ครับ
เอ่อนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าความเหลวไหลของระบบการค้าจีนกันเนาะ
ใช่ครับแย่มากครับ
มีไหมฮะ มีไหมฮะที่
มีบ่นกันทุกคนครับ
ที่เพื่อนๆก็เล่าให้ฟังใช่ไหมแล้วถ้าเป็นเจกแนะนำผู้ที่จะไปค้ากับจีนยังไงดี
หมายความว่าถ้าจะไปค้าใช่ไหมฮะ
ใช่
หนึ่งอย่างที่แปะตรงบอกคุณอย่าโลภแล้วคุณก็อย่าไปหวังของราคาถูกแล้วคุณก็ดูจากคุณภาพและราคาแล้วก็เป็นไปได้ก็คือยื่นมือยื่นแมว
ใช่หลักการที่ดีมากเลย
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าไม่ชัวร์อย่าทำ
ครับ
เอ่อคือ
ไม่ชัวร์เอาเงินเก็บไว้ดีกว่าอย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้ง
<laughs> คือเงินอยู่ในมือเนี่ยคุณไม่เสียนะ
ครับ ครับ
เงินอยู่ในมือคนอื่นเนี่ยคุณเสียโอกาสเสียสูงนะ
ครับ ใครถือเงิน
เออใครถือเงินจริงอะ
ใครถือเงิน
สมัยก่อนผมยังบอกให้ฟังผมค้าบอกว่าคนจีนนะคุณเอาของมา
ครับ
อ่าผมลองใช้ดูก่อนแล้วดีแล้วผมค่อยคุยแล้วของตัวอย่างไม่ใช่พอนะของต้องมาตรวจทุกชิ้นเลย
ครับ ครับ ครับ
ค้ากันสักสองปีสามปีเชื่อใจกันแล้วเนี่ยคราวนี้ยาวเลยยาวเลย
ครับแล้วก็มาว่ากัน ครับ
คุณต้องรักษาคุณภาพตรงนี้ไว้เพราะเขาจะรู้ว่าคุณเป็นลูกค้ารายใหญ่เขาไม่ซีซัวคุณหรอกคือไม่มีคำว่าเขาเป็นคนดีหรอกมีแต่เขามีแต่เขาอยากจะค้าคุณนานๆไม่มีใครเป็นคนดีในการค้าหรอกเขาอยากมาทำกำไรที่เจกพูดอะกำไรสูงสุด
ไม่มี ใช่ ครับ ครับ ครับ
เออฉะนั้นสิ่งที่เขาจะยึดคุณคุณได้คือคุณต้องมีประโยชน์กับเขาไง
ครับ
ถ้าเขาไม่ทำลายประโยชน์หรอกถ้าทำให้เราเสียหายเขาก็ตาย
ใช่ ใช่
ความผลประโยชน์ร่วมกันตราบใดที่คุณมีผลประโยชน์กับเขาเขาไม่ทิ้งคุณก็เหมือนการรับประกันคุณภาพอะทำไมเขาต้องรับประกันคุณภาพเพราะเราเป็นลูกค้าที่ต้องซื้อเขาตลอดเวลาถ้าเขาไม่ทำเขาก็เจ๊งเอง
ครับ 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 แล้วมีปริมาณ
ใช่
ครับ
หลักการคือคุณอย่าเป็นประเภทบีเดียวดายทำแล้วไม่มีพรรคไม่มีพวก
ครับ
อันนั้นก็ยิ่งอันตรายต้องหาพรรคพวกก่อนไปค้ากับหาคนจีนมาค้าที่ไว้ใจได้ซื่อสัตย์นี่เป็นหลักการเบื้องต้นของการค้าทั่วไปเลยครับผมก็ไม่ได้ค้ากับจีนมาเยอะเนาะแต่ว่าผมว่ามันเป็นหลักการค้าที่ก็คงจะเข้าใจแล้วก็ทุกคนที่ค้าขายคงเข้าใจความโลภนั่นแหละครับทำให้เราเจ๊ง
ครับครับ ครับ ครับ ใช่
<laughs> ถ้าเราไม่โลภไม่เจ๊งเนี่ย
ไม่เจ๊ง
เพราะอย่างที่เจงพูดเนาะของมีคุณภาพคุณก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนอย่าใช้อย่ารีบร้อนเออ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยสองวันบางมีเพื่อนผมบางคนไปซื้อของในเน็ตอ่ะ
อ่า
เออบ้าบอคอแตกแล้วก็ให้เขาส่งของมา
อ่า เดี๋ยวนี้ส่งมาจากจีนเลยนะ
ไม่มีทางดีหรอกคุณไม่เคยเจอหน้าเขาเขาค้ากับคุณครั้งเดียวอ่ะบอกของถูกๆซื้อมามันผิดสเปคหมดอ่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นไปได้ยังไงแล้วคุณไปเคลมเขาเนี่ยเคลมไม่ได้มันไม่คุ้มเออผมบอกเฮ้ยถ้าค้าอย่างนี้อย่าค้านะ
ใช่ ครับ
ไม่มีทางของได้ของดีหรอกว่า
ครับอย่าไปเสี่ยงเลย
เออของเล็กๆก็ช่างเขาเสี่ยงเอาแต่ถ้าของใหญ่ๆอย่าทำครับ
ครับ ครับ
ผมว่าในเน็ตเนี่ยนะโอกาสเจ๊งสูง
ครับเจ็บหนัก
เจ็บแน่นอน
ครับ
อันนี้เป็นหลักการที่ผมก็เจอมาแล้วไม่ใช่ไม่เจอผมก็ไม่ได้ว่าผมฉลาดหรอกแต่ว่าผมผมเจ็บมาแล้วผมก็เลยบอกว่าสอนคนที่มันยังไม่เจ็บอย่าโลภนะใครคิดว่าของดีราคาถูกมีในโลกนะไม่มี
ครับ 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 ไม่มี ครับ
<laughs> ยิ่งถูกยิ่งอย่าซื้อ
ครับอันตราย
อันตราย
ครับ
ของที่มันแพงหน่อยนะเฮ้ยที่สุดคุณภาพมันก็จบละเพราะว่าถ้าเขาเขาเขาขายของแพงเขามั่นใจไงเขามั่นใจว่าของเขาดีไง
อ่า ครับ
เออถ้าขายของถูกก็แปลว่าเออมันโอกาสเจ๊งมันสูงเว้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมั่นใจในตัวคุณเองว่าคุณตาถึงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์
ครับ โอเคครับ
ความเหลวไหลซีซัวของคนจีนก็มีเยอะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ว่าอันไหนระวังกันนิดนึงนะครับ
นี่ก็คลิปพอประมาณครับคงจะ ได้อุทาหรณ์ใหม่ๆนะครับนี่ก็ขอบคุณเจกุยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับแปดตรงสวัสดีครับสวัสดีครับ